สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับ by parts สังเคราะห์ by parts สังเคราะห์ก็เป็นข้อตกลงในการทำงานอันหนึ่งนะตกลงกันดีแล้วเนี่ยเวลา integrate by parts ซ้ำๆกันหลายๆหน นะงานอาจจะย่อลงได้ ขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบอย่างนี้พหุนาม px หารด้วย x ลบสองถ้าเราตั้งหารยาวแท้ๆก็เขียนเยอะหน่อย สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบ หก x ลบแปดเขียนเต็มที่เลยแล้วก็ผลหารได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวกสี่อันนี้หารยาวแท้ๆอยากรู้ว่านะทำยังไงก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาด้วยข้อตกลงกันเล็กน้อยนะเอายังลบลบตัว x ทิ้งไว้ให้หมด x กำลังสองลบทิ้งเครื่องหมายบวกลบทิ้งก็มาเป็นหารยาวแท้สังเคราะห์ อันนี้เป็นข้อตกลงหรือหารสังเคราะห์นะที่นิยมกันนะ x ลบสองตัวนี้เขียนเลขสองนะสอง หนึ่งลบหกลบแปดดึงสองลงมาเป็นสอง สองคูณขึ้นไปเป็นสี่บวกกันเป็นห้านะพวกนี้เป็นข้อตกลงตกลงกันจนบางครั้งไม่ได้พิสูจน์ให้เด็กดูว่ามันมาได้ยังไงดังนั้นใครสนใจนะหลักการเหตุผลว่าทำไมหารสังเคราะห์มันถึงทำงานได้สามารถหาตัวประกอบได้ก็ ไปดูคลิปที่ผ่านมาในคลิปนี้เราก็จะมีการทำงานทางด้านคณิตศาสตร์อีกแบบหนึ่งถ้ามีข้อตกลงกันดีๆนะบอกรู้ที่มารู้เบื้องหลังของข้อตกลง การ integrate by parts ซ้ำๆกันหลายๆทีก็จะง่ายขึ้น ในวิชาแคลคูลัสหนึ่งนะทุกมหาวิทยาลัยจะต้องเรียนสูตร integrate by parts เรียกชื่อเล่นก็แล้วกัน by parts สังเคราะห์ทำแล้วซ้ำๆกันหลายๆทีเขียนแบบย่อเดี๋ยวจะเรียก by parts สังเคราะห์นะ tabular integration นะ เนื้อหานี้นะรายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปดูในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ สี่สิบเอ็ด ก่อนจะเป็น by parts สังเคราะห์ก็ต้อง by parts แท้เต็มที่นะเขียนทุกตัวอักษรดูก่อนว่า นะต้องทำงานมากขนาดไหนขณะที่เราจะ integrate x กำลังสอง e กำลัง x dx ก็ต้องเลือก u เป็น x กำลังสองเลือก dv เป็น e กำลัง x dx du ก็ สอง เอ็กซ์ dx v ก็มาจาก integrate e กำลัง x dx เป็น e กำลัง x ต่อไปก็ใช้สูตร u คูณ v ลบ integrate v du by parts ครั้งที่หนึ่งทำงานเสร็จแล้ว by parts ครั้งที่สองเลือก u เป็น สอง เอ็กซ์ เลือก dv เป็น e กำลัง x dx du ก็เป็น สอง เอ็กซ์ dx เป็น สอง dx v ก็ integrate ได้ e กำลัง x เหมือนเดิมใช้สูตร by parts ครั้งที่สองนะก็ออกมาเป็น u คูณ v ลบ integrate v du ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วแคลคูลัสหนึ่งทุกคนนะ integrate ออกแล้วล่ะ แต่ว่าขอเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นแนวคิดกรณีทั่วไปนะเดี๋ยวเวลาเป็นโดยย่อจะได้รู้ว่าความหมายมันคืออะไร เอาตัวนี้มา integrate by parts อีกทีหนึ่งเลือก u เป็น สอง เลือก dv เป็น e กำลัง x dx สอง du ก็ ศูนย์ v integrate แล้วก็ได้ e กำลัง x นะครับว่าเป็นศูนย์เนี่ยแฝงความหมายว่าสิ้นสุดการคำนวณได้ผลลัพธ์นะใช้สูตร u คูณ v ลบ integrate v du ออกมาเป็น สอง คูณ e กำลัง x มันปัญหาขนาดนี้นะ x กำลังสอง e กำลัง x dx ทุกคนก็อาจจะบอก by parts สองครั้งได้คำตอบนะ เพราะว่าตัวนี้มัน integrate ง่าย x กำลังสอง e กำลัง x นี่ไง x กำลังสอง e กำลัง x ถัดไปนะลบ สอง x e กำลัง x นะนี่ลบ สอง e กำลัง x นะมันมีลบตัวนี้กับลบตัวนี้เลยกลายเป็นบวก อย่างนี้เขาเรียกรวมเทอมเข้าด้วยกันเพราะถ้าเรา by parts แบบนี้กับอินทิกรัลตัวนี้ x กำลังห้า e กำลัง x ก็ต้อง by parts ห้า ครั้งนะถ้าเป็น x กำลัง สิบห้า ก็ by parts สิบห้า ครั้ง เดี๋ยวเราจะย่อขั้นตอนการทำงานนะ สังเกตดูว่า by parts หนึ่งครั้งเนี่ยเขียนเต็มที่เลย x u v นี่เขียนเต็มที่เลยเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปทำงานแบบย่อกัน by parts ครั้งที่หนึ่งนะมองโครงสร้างว่า เลือก u เป็น x กำลังสอง dv เป็น e กำลัง x ไปมาสร้างในรูปแบบตาราง เราก็จะเขียนอนุพันธ์นะครับสำหรับตัว u เลือก u เป็น x กำลังสอง dv เลือกเป็น e กำลัง x dx แต่เขียนโดยย่อก็เขียน e กำลัง x เฉยๆนี่ข้อสอง du differential ของนะ x กำลังสองก็ สอง x dx นะขั้นที่ สาม ตรงนี้ในตารางก็เขียนย่อๆว่า สอง x integrate e กำลัง x dx หมายถึงตัว v v ได้อะไรก็ e กำลัง x แฝงความหมายว่าขั้นที่ หนึ่ง กับสองเนี่ยเราเป็นคนเลือก u กับ dv แต่เขียนโดยย่อเนี่ยเขียนย่อลงไม่ต้องเขียน integrate ไม่ต้องเขียน dx แต่ย่อแล้วต้องเข้าใจความหมายว่า x กำลังสองตัวนี้มาจากการที่เราเป็นคนเลือก สอง x เฉยๆ ตัวนี้มาจากคำว่า differential ของ u เขียนแต่ สอง x e กำลัง x integrate แล้วได้ e กำลัง x เนี่ยต้องรู้ความหมายโดยย่อของมันต่อไปเนี่ยใช้สูตรการใช้สูตรว่า u คูณ v คำว่า u คูณ v ได้ x กำลังสอง e กำลัง x ก็หมายถึงแนวทะแยงนี้คูณกันใช่ไหมตกลงกันว่าแนวทะแยงนี้คูณกัน ตัวที่จะถูก integrate ถัดไป สอง x e กำลัง x ก็ตัวนี้ไง สอง x e กำลัง x ตัวนี้นะเดี๋ยวรอเขียนครบแล้วค่อยอธิบายอีกทีนะว่าเครื่องหมายของพจน์เนี้ยมันต้องเป็นบวก เครื่องหมายของพจน์เนี้ยนะต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นทำงานจริงเราจะเขียนแค่นี้เอง หัวตารางมี u กับ v เลือก x กำลังสอง e กำลัง x diff x กำลังสองได้ สอง x integrate e กำลัง x ได้ e กำลัง x เนี่ยเขียนแค่นี้ผลคูณของบรรทัดนี้ เครื่องหมายบวกก็หมายถึงว่าแนวทะแยงนี้คูณกันเครื่องหมายมีค่าเป็นบวก by parts ขั้นที่ หนึ่งทำงานเสร็จละ by parts ขั้นที่สองเนี่ย by parts ขั้นที่ สอง เราก็ต้องเลือก u เป็น สอง เอ็กซ์ ขั้นที่ หนึ่ง เลือก u เป็น สอง เอ็กซ์ ในตารางนี้เราก็ขั้นที่ หนึ่ง u เป็น สอง เอ็กซ์ dv เลือกเป็น e กำลัง x dx แต่เขียนโดยย่อเขียนเป็น e กำลัง x เฉยๆนะไม่เขียนตัวเต็มที่อินทิเกรตแล้วยังมี dx ด้วย ขั้นที่สามนะ du ก็คือ สอง dx ก็เขียนย่อๆแค่เลขสองตกลงกันละ v คืออะไร อินทิเกรต e กำลัง x dx ได้ e กำลัง x นี่ไงขั้นที่ สี่ ต่อไปใช้สูตร u คูณ v u คูณ v ก็หมายถึงแนวทะแยงนี้คูณกัน สอง เอ็กซ์ e กำลัง x อินทิเกรต v du ก็คือบรรทัดนี้คูณกันนี่ไง v du เพราะในการทำงานจริงเนี่ยเราก็เมื่อกี้เรามีบรรทัดที่ สอง แล้วนะ บรรทัดนี้เรามีแล้วใช่ไหม สอง เอ็กซ์ diff แล้วได้สอง e กำลัง x อินทิเกรตแล้วได้ e กำลัง x ทำย่อๆก็เหลือแค่นี้ เครื่องหมายลบนี้จะใช้ตอนรวมพจน์นะก็แฝงความว่าทำไมมันต้องเป็นบวกลบบวก เหตุผลก็คือทุกครั้งที่เราใช้สูตร by parts เนี่ย เครื่องหมายลบหน้าอินทิกรัลตัวนี้มันจะถูกใช้ซ้ำครั้งที่ หนึ่ง ซ้ำครั้งที่ สอง มันเลยมีการสลับเครื่องหมายของพจน์หน้า เพราะเครื่องหมายของพจน์นี้จึงต้องเป็นลบ เบื้องหลังก็มาจากสูตร by parts น่ะมันมีเครื่องหมายลบหน้าอินทิเกรต ต่อไปนะขอเขียนว่า by parts ขั้นที่ สาม หรือตารางบรรทัดที่ สี่ ก็แล้วกันนะ เพราะบางคนบอกว่าสูตรนี้อินทิเกรต by parts สองหนก็ออกออกจริงๆ แต่ว่าถ้าทำโดยย่อขอเรียกว่าทำซ้ำครั้งที่ สาม เลือก u เป็น สอง นี่ไงเขียนแล้ว u เป็น สอง เลือก v เป็น e กำลัง x dx แต่เขียนแค่ e กำลัง x du เป็นศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยนะเวลาอินทิเกรต by parts แบบย่อ by parts สังเคราะห์เนี่ยแปลว่ามันจะสิ้นสุดการทำงานที่บรรทัดเนี้ย v คืออะไร e กำลัง x u คูณ v ก็หมายถึงแนวทะแยงนี่ไง สอง e กำลัง x v du ก็ศูนย์ไปแล้วนี่ไม่ต้องทำงานต่อเนี่ยอันนี้เขียนเพื่อเติมความเข้าใจทำงานจริงหลังจากเรามีบรรทัดที่ สาม แล้ว diff สองได้ศูนย์อินทิเกรต e กำลัง x ได้ e กำลัง x นะก็แปลว่า สอง คูณ e กำลัง x เครื่องหมายเป็นบวกทำงานแค่นี้จริงๆ หลังจากเรามีบรรทัดที่ สาม แล้ว บรรทัดที่ สี่ คิดเลขแค่นี้เอง ต่อไปก็เอาผลลัพธ์ที่คำนวณได้นั้นมารวมกันเป็นอินทิกรัลที่ได้นะ tabular integration นะเรียกชื่อฟังง่ายดี by parts สังเคราะห์ล้อเลียนกับหารสังเคราะห์ ขึ้นต้นเลือก u v dx นะเอา dx ไม่ต้องเขียนนะ x กำลังสอง diff ได้ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ diff ได้ สอง สอง diff ได้ศูนย์ อินทิเกรต e กำลัง x อินทิเกรตตัวนี้ได้ e กำลัง x ตลอดเลยนะพจน์ที่ หนึ่ง คืออะไร คูณทะแยง x กำลังสอง e กำลัง x ได้ละ เครื่องหมายของพจน์นี้เป็นอะไรบวกพจน์ที่ สอง คืออะไร สอง เอ็กซ์ คูณ e กำลัง x เครื่องหมายของพจน์นี้คืออะไรลบ เห็นไหมเครื่องหมายเป็นลบ พจน์ที่ สาม คืออะไร บรรทัดที่ สาม วิ่งลงมา สอง e กำลัง x สอง e กำลัง x เครื่องหมายเป็นอะไร เครื่องหมายเป็นบวก นี่คือผลลัพธ์ของการอินทิเกรตที่ได้นะสีเหลืองขณะนี้ก็ คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะผลลัพธ์เท่ากันนะยังไม่เน้นบวกค่าคงตัวนะตอนนี้นะเรียนกติกา by part สังเคราะห์นะแล้วทำงานจริงนั่นนะนะทำงานจริงถามว่าคอลัมน์ผลคูณนี้จำเป็นต้องเขียนไหมใครจำได้ไม่ต้องเขียนก็ประหยัดเวลานะเพราะมันคือบรรทัดนี้คูณกันแค่นั้นเองนะแต่ว่าเขียนเพื่อเสริมความเข้าใจต่อไป x กำลังสาม cos x dx by parts จริงๆก็ต้องทำสามครั้ง by parts สามหนจึงจะออกนะแล้วก็คัดลายมือไป u บ้าง v บ้างหนึ่งหน้าจะทำเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองมาดู by parts สังเคราะห์เลือก u เป็น x กำลังสามเลือก v เป็น cos x dv cos x นะเลือกละ u คือ x กำลังสาม dv คือ cos x dx เนี่ยแบ่งท่อนกันแต่เขียนย่อๆอันนี้ก็ by parts สังเคราะห์นี่เขียนย่อๆแนวดิ่งนี้ diff ตลอด สาม เอ็กซ์ กำลังสอง หก เอ็กซ์ หก เลขศูนย์นี่เจอเลขศูนย์นี่ดีใจได้ละเนี่ยสิ้นสุดการทำงานเนี่ย cos integrate cos ได้ sin integrate sin ได้ลบ cos integrate ลบ cos ได้ sin integrate ลบ sin ได้ cos เห็นไหม บนลงล่างมาจากการ integrate เครื่องหมายเขียนได้เลยบวกลบบวกลบพจน์ที่หนึ่งมาเป็นตัวนี้ละ เครื่องหมายเป็นอะไรบวกพจน์ที่สอง สาม เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับลบ cos เครื่องหมายเป็นอะไรลบพจน์ที่สาม หก เอ็กซ์ คูณลบ sin x เครื่องหมายเป็นอะไรเป็นบวกพจน์ที่สี่ หก cos x เครื่องหมายเป็นอะไรเป็นลบนะศูนย์สิ้นสุดการทำงานเนี่ยก็แบบว่ามีสี่พจน์อันนี้มาจาก by parts สังเคราะห์ที่เราสรุปเป็นตารางตัวนี้มาจากการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขต้องเท่ากันอยากรู้ว่า by parts สังเคราะห์เราทำงานเร็วขึ้นขนาดไหนลองย้อนไปทำ by parts แท้ๆเลยนะสามขั้นตอนดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง square root x ลบหนึ่งในที่นี้เนี่ยนะสำหรับคนที่เรียนแคลคูลัสหนึ่งไม่รู้จัก by parts สังเคราะห์เทคนิค integrate ก็คือแทนค่านะแทนค่า u เท่ากับ square root x ลบหนึ่งแล้วก็กระจายพหุนามแต่ถ้า by parts สังเคราะห์เราก็มาเลือก u เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองเลือก v เป็นตัวนี้ diff แล้วได้หก diff แล้วครั้งแรก diff ได้ หก เอ็กซ์ diff ได้หก ศูนย์ดีใจได้ละมันสิ้นสุดการทำงานแปลว่า integrate ตัวนี้มีสามพจน์บวกกัน x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนสอง integrate ครั้งที่หนึ่ง integrate ครั้งที่สอง integrate ครั้งที่สามตัวนี้เนี่ยมีสามพจน์บวกบวกลบบวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับสองส่วนสาม x ลบหนึ่งกำลังสามส่วนสอง หก เอ็กซ์ คูณกับพจน์นี้หกคูณกับพจน์นี้เครื่องหมายบวกลบบวก integrate ออกละเอาไปทำงานอื่นต่อได้อยากรู้ว่าถูกไหมก็มีสองทางเลือกคือ integrate แบบ เปลี่ยนตัวแปรนะแทนค่า U เท่ากับ square root x ลบหนึ่งกระจายพหุนาม จัดรูปพีชคณิตเข้าหากันนะในที่นี้นะไม่ได้เน้นเรื่องอินทิเกรตเน้น by parts สังเคราะห์เราเอาพจน์นี้มาหาอนุพันธ์ย้อนกลับเนี่ยได้โจทย์นะตกลงถูกนะตัวนี้ e กำลัง x cos x นะ by parts สังเคราะห์เลือกแล้ว e กำลัง x v เป็น cos x diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x ตลอดเลยอ้าวไม่เป็นศูนย์ไม่สิ้นสุด มันคงทำงานไม่เลิก เดี๋ยวแก้ปัญหายังไงอ่ะ v ก่อน integrate cos ได้ sin integrate sin ได้ลบ cos หลักคิดเป็นอย่างนี้ สังเกตดูบรรทัดที่หนึ่งอ่ะนะ e กำลัง x cos บรรทัดที่สามมัน e กำลัง x ลบ cos พจน์มันซ้ำกันนะแปลว่ามันเกิดการหมุนเวียนละต้องหยุดที่บรรทัดสีเหลืองเนี่ยนะที่ช่องบรรทัดที่สามแต่แปลความหมายให้เป็นพจน์ที่หนึ่งมาจากอะไร e กำลัง x คูณ sin เครื่องหมายเป็นบวกพจน์ที่สองมาจากอะไร e กำลัง x คูณลบ cos x เครื่องหมายเป็นอะไรเครื่องหมายเป็นลบสีเหลืองนี่แฝงความหมายว่าส่วนที่เหลือคือ integrate e กำลัง x คูณกับลบ cos x เอาตัวนี้มา integrate แต่เนื่องจากพจน์ซ้ำพจน์ซ้ำก็แปลว่าหมุนเวียนถ้าไม่รู้ก็ทำไปไม่สิ้นสุดพจน์ซ้ำให้ย้ายข้างมาเป็นตัวนี้ ย้ายสองไปหารอินทิเกรตออกละอันนี้ใช้ by parts สังเคราะห์ตัวนี้ใช้เครื่องคิดเลขคำตอบต้องเท่ากันนะเพราะฉะนั้น by parts สังเคราะห์ถ้าพจน์มันซ้ำหนึ่งกับสามเนี่ยถือว่าพจน์ซ้ำถึงแม้เครื่องหมายมันต่างกันนะนะต้องหยุดบรรทัดนี้แล้วก็ย้ายข้างมาบวกหรือลบกันดูคลิปอาจารย์ดำรงแล้วก็ต้องมีแบบฝึกหัดแถมเฉลยให้ด้วยนะลองไปฝึกฝีมือกันนะว่า by parts สังเคราะห์เป็นไหมถ้า by parts สังเคราะห์ไม่เป็นก็ by parts แท้ๆก็แล้วกันอันนี้ by parts สามหนออกตัวนี้ by parts สี่หนออก by parts สองหนออก by parts สองหน e กำลังสอง x sin x by parts สังเคราะห์เพราะว่าทำไปสักพักพจน์มันจะซ้ำนะอันสุดท้ายก็ฝึกฝีมือกันว่าจะเลือก u เป็นอะไรนะเพราะในคลิปนี้นะบอกข้อตกลงสั้นๆ by parts เขียน ยู วี เต็มที่เลยมาเขียนเป็นแบบย่อก็จะทำให้ integrate by parts ซ้ำๆการหลายขั้นตอนทำงานเร็วขึ้นนะก็ขอจบคลิป by parts สังเคราะห์เท่านี้นะสวัสดีครับ